ไปไปเยบุญไปถึงยังเจ้ากำนายเวนเตบุตรเทวดาผู้แทนยาแทนเต้าพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาลาโคลานามนาคาเมนางท้อละนี้ต้นหาสายยังกีหาสถานวัดวาอารามในมอนหมู่สัพพสัตตนาขอเชิญเตบุตรเทวดาเปียกเอาดวงวิญญาณ ของญาติกาตั้งหลายอันตามไรจะจึงขคุณเป็นเกาก็จึงขคุณเป็นได้แสนจึงขคุณเป็นขนาดวานังอันกะดีก็ขอไปสู่เมืองสวรรค์จันฟ้าจันดาวดึงไปไว้บูชาที่วิเศษคือปะเกตแก้วจุฬามณีสลีมหาดาโดยได้เสวยได้บริโภคได้ป้นติญาได้ปาติตุสุสุติดีนะจึงชักมีถึงแต่ดีดีจิมเตออันว่ากุศลผลบุญตั้งหลายมอนปุณิมิมานาก็ขอไปเจอยกอาจารย์ที่หาไปเจอโคตรค่ายไปอยู่ในที่ดีแม่นว่าจักห้อนขอขอในอาแม่นว่าจักยาก็ขอได้กินแม่นว่าจักอยู่ในที่เรื่องกัดแก้วไปดังเข้าตีบ น้ำติมเสียสารอาสนะทาวรปสาแก้วมเตียสู้สัตเถียนทุกคำเจ้าในจึงจักมีแต่แต่ดีหลีจิมเตอแม่นว่าตกไปมาเจ้าคือเป็นของงานตกไปหมอควายกับกาเป็นนางเป็นเสียเป็นพาตกไปหมดลุมปุลาขอกับนางเป็นนางเขาติมน้ำติวาปาราติมสิปกาปตามาตาภาษาบาลีองสลีสัพปัญญูพระพุทธเจ้าเตเตสนาวิวายะวะลีวะหาปุระปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังปิตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพปีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวตวันตารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังอุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ อ่ามีอีกค่ะ
ในวันนี้เป็นสิริมงคลกับตนกับตัวและจักถวายเป็นตาแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าพระเต่าแต่นั่นก็จะไปผายบุญไปถึงเจียงเจ้ากำนายเวนเตบุตรเทวดาผู้แทนยาแทนเต้าพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาลาโคลานามนาคาเมนางท้อละนี้ตัวนาสายยังเคหสถานวัดวาอารามและมนต์กุศลสัตนาขอเชิญเต็มบุตรเทวดาเจ้ากำนายเวนปอเกิดไม่เกิดจุงมาปัตตานุโมทนาเชิญกุศลผลบุญที่คุณแม่หมอแองจี้หรือว่านางสาวชุตินิตทิพยแสนทวีสุขพร้อมโดยกัลยาณมิตรอุทิศวาได้มาถวายกินตาในวันนี้ตั้งแต่นี้ไปนาก็ขอพระเจ้าแม่เจ้าทั้งหลายได้โปรดเสียสัพพะกสัพพะโสสัพพะโลสัพพะไฟบอกว่าจะเป็นข้อผีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อสิบสามนาสิมาตกไปในวันนี้ยามมีแต่ดีๆเป็นวัดสัพพะกอทั้งหลายได้ตกไปยังขอบป่าจักรวาลที่ดีสุขโดยได้กลับมาเป็นปะปะขอขอกับกาเป็นสมาตัวได้ห้าเป็นสมาขอกับกาเป็นสีน้ำม้อโจกผีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุมันยืนยาวร้อยสาขอเข้าพรรษาที่อยู่คำจูศาสนาศาสนาไปใจใจเมนว่าจะยิงขอปันมาเมนว่าจะหาขอปันได้เมนว่าจะอยู่มันข้าปัจจัยเมนว่าจะไปขอขอมีจบมีลาภไปค้าซื้อสตูคุมุมารับตาเฮือใดเมื่อมือลืมตาเพื่อได้คำแสนได้เปลี่ยนเศรษฐีเจ้าเงินเจ้าคำเจ้าจ้าเจ้ามาคาถาบริวารอินชาเมนว่าเจ้าผาธนาอาญาสุสามประการขอทรงความมุ่งมั่นปรารถนาจุงอย่าชื่อประการในจึงชักมีแต่แต่ดีดียิ้มเติมเป็นวันตกไปมาเจ้าเป็นของงานตกไปมาควายกับกลายเป็นนางแผ่นเสียเป็นพาตกไปมาหลุมปุลาขอกำนาเป็นนางเขาติมนัตติปปาราติสิปกาปตังมาตาภาษาบาลีองสลีสัพปนิวพระพุทธเจ้าเตเตสนาวิวายะถาวะวิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังปิตนังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมหังคีปเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาติภวตนดารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังอุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ